สวัสดีค่ะนะคะ พาเพชรมาเที่ยวเล่นน้ำกันนะคะ วันนี้ดูโอ้ยบรรยากาศสวยขนาดนะคะ แม่มีหาดทรายด้วยค่ะนะคะ เหนื่อยขนาดแม่โอ้ยเดินตามเพชรน้อย ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำมูลกับน้ำชีนะคะ ไหลมาประจบกันนะคะ แม่นู่นนะก็จะเป็นสะพานข้ามนะคะแม่น้ำมูลนะคะ ทางไปไอ้บ้านตะกลางไปสู่บ้านยางบ่อพิรมนะคะ แม่เหนื่อยเหนื่อยลงแล้วค่ะนะคะตรงนี้แหละโอ้ยโอ้ยอยากเล่นแล้ว อยากเล่นแล้วครับ เอาห่วงยางลอยเร็ว <laughs> ห่วงยางลอยเร็ว ไปแล้วไปแล้วเลิกเลิก
เห็นไหมนี่ไม่ไปไหนหรอกมามามา
ไปไปไป
มาเอาเองไปกลัวมามาหาพ่อเร็ว
หากระป้อเร็วหากระป้อนอนอาบทรายเลยเลยเร็วเร็วตื่นนะคะ แม่เพราะว่าเพชรยังไม่เคยไปนะคะ ยังไม่เคยมาเล่น ครั้งแรกของเพชรเอาเล่นทรายเร็วเร็วเล่นทรายเร็วเร็วถูกใจโอ้ยเสียงแปรนแปรนมาแล้วค่ะ ไปไหนไปไหนสำรวจเพราะมีแต่ขี้ช้าง ถูกใจถูกใจ โอ้ยไปไหนไปไหน ถูกใจครับได้ผ่อนคลายค่ะ
ไป
เป็นไรเพชรโอ้ยโอ้ยโอ้ยเตะรองเท้าอีป้อ
ไม่ใส่หน้ามาเลย
โอ้ย
แคสตันตาดาวเทียม
เอาเอาเอา
โว้ย
หยอกพ่อหยอกพ่อถูกใจถูกใจ ตื่นห่วงยางไม่จุ่มอีป้อมันแต่นอนเพชรไปละเด้อวาสานเพชรบอกโอ้ได้ลอยน้ำสบายแล้วครับ
ไปไปไหนแล้ว
เอาไปแล้วไอ้ป้อไปแล้วไอ้ป้อไปแล้วโอ้ยน้ำกระจุยกระจายเพชรเล่นห่วงยางแล้วเด้อแม่แม่แม่ไปตามไอ้ป้อไปตามพ่อไอ้ป้อดูรัดไอ้ป้อจะไปไหนไอ้ป้อโอ้ยเด็กน้อยห่วงไอ้ป้อขนาดไอ้ป้อจะไปไหนผมไปด้วยถูกใจถูกใจค่ะนะคะแม่โอ้ยเลิกบอก
ไปกดเลย เลย เลย
ถูกใจถูกใจค่ะนะคะ
หาปลาหาปลากำลังจะพามาไหน โอ้ย มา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 ลูกมานั่งมาลูก
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไว้ให้เด้อแม่
พี่ไม่ได้มาด้วย
เพชรขาหลังจากอีป้อได้ออีป้อพาเพชรมาเล่นน้ำมาสัน
ตรงนี้ลูกขาหลัง ไม่ได้ไม่ได้ ขาหลังข้าวเลย ไม่ได้ขาหลังนะ ไม่เล่นเนาะ
วิวสวยๆนะคะ แม่อยู่วังทะลุนะคะแม่ <laughs> เพชรกับพ่อใครสนุกกว่ากัน อีป้อเด้อแม่ สัญญาณนั้นไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แม่ขาดขาดหายหายๆนะคะ เพชรตื่นตื่นโดนัทไม่จุ่มด้วย วังทะลุไกลจากบ้านไกลไหมค่ะแม่ใช่ค่ะแม่ สัญญาณไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย จอมยุทธบอก จอมยุทธ จอมยุทธโอ้ย โอ้ย จอมยุทธตัวนี้ โอ้ย โอ้ยจะไม่ได้จอมยุทธพ่อเด้อ ขาหลัง ขาหลังบอก
ทนดูหน่อยเด้อแม่
โอ้ยดีเป็นพ่อแล้วเนี่ย ไปไปไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เหนื่อยแล้วป่ะเพชร
เป็นแรงเกินแล้ว แรงเกินแล้วเล่นแรงเกิน ดูดูดู ดู มาก่อนนะ เดี๋ยวแก้โทรศัพท์ ไม่ได้อย่างนั้น มันจะหาปลาดิ
บรรยากาศน่าเล่นน่าเล่นนะคะแม่
โอ้ยโอ้ยไม่ได้เลยแล้ว ไปไป
งอนอีพ่ออยากพาอีพ่อกลับบ้านแล้ว <laughs> ไม่มีเพื่อนอีพ่อไม่พาพี่ๆมาด้วย
กันหมอไป ไม่พอขึ้นบ่โอ้ไม่ได้เลยเนาะ ไม่ได้แล้วนะคะ
อีพ่อเด้อจะหนุกกว่าเพชรอีก <laughs> อีเพชรบอกว่าเพชรไม่ได้เล่นห่วงยางเลยอีพ่อเอาไปเล่นคนเดียวแล้ว <laughs> ดำหาหอยเห็นไหมเพชรจับปลาได้ไหมลูก สนุกกว่าเพชรอีกอีพ่อผมนี่แหละวาสัน
ดูดูดูจะไป ขาหลัง ไม่ได้หรอกไม่ได้กินหรอก โอ้ย โอ้ย
อุ้ยแม่ หายเพชร
โอ้ย โอ้โหดูทีโอ้ดูทีเพชรแย่งมาแต่ไหนลูก ไปแย่งที่ลูกมาจากไหน หินก่อน
ตาเหลือกๆอยู่ในน้ำ เมื่อคืนอีป้อก็แย่งท็อปเปอร์เพชรตอนเที่ยงก็เล่นโอ้ยตอนบ่ายนี่ก็แย่งอะไรแม่ แย่งห่วงยางเพชรอีกโอ้ยหน่อยอีป้อนี่แย่งของเพชรหมดทุกอย่างเลย
โอ้ย อันนี้เริ่มทำแล้ว ไม่ได้แอมพ่อหรอก แรงเลย อะไรนี่แรงเลย เดี๋ยว เล่นตีลังกาวะเนี่ย เดี๋ยวโอ้ย